สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะรีวิวโต๊ะข้างเตียงนะครับ ให้เราดูกันนะครับพอดีภรรยาสั่งซื้อมาพอดีของเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เรารีวิวให้ดูกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ยังไม่ได้แกะนะผมก็ยังไม่เห็นนะว่าเป็นแบบไหนพอดีภรรยาเขาเพิ่งสั่งซื้อมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ มาแกะดูกันว่าข้างในเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองประกอบกันครับผม แอนนี่ครับ ก็จะเป็น สีขาวนะครับผม ก็อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์มาให้ประกอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการประกอบนะครับเขาก็จะบอกมานะครับว่า จุดไหนบ้างนะครับ ใส่อะไรบ้างประกอบยังไงบ้างนะครับ มารีวิวเรื่องของอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้เราก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการประกอบเนาะ ก็ หลักๆนะครับ ก็จะมีตัวเฟรมนะครับสองตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นขานะครับสองอันนะครับ ซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็จะมีตัว ล้อนะครับผม แล้วก็สลักหมุนนะครับ แล้วก็ตัว น็อตต่างๆนะครับ ที่เราจะใช้หมุนล็อกนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นแผ่นแป้นนะครับ แป้นตัวใหญ่ที่เราจะมาวางของนะครับผม แล้วก็จะมีแป้นตัวเล็กนะครับ ที่เป็นคานค้ำล่างนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าประกอบยังไงครับ ในส่วนแรกนะครับเราก็ประกอบขาก่อนนะครับผม นี่ครับ ก็ประกอบขาก็จะมีตัวสกรูครับ ที่แถมมาให้ประมาณสี่ดอกนะครับผม ให้ใส่สกรูเข้าไปกับตัวแป้นเล็กนะครับ จะมีแป้นเล็กกับแป้นใหญ่เนาะก็ใส่แป้นเล็กเข้าไปก็คือเป็นเหมือนคานค้ำของขานะครับ นี่ครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงนะครับขันให้แน่นนะครับผมทั้งสี่จุดเลยนะครับ ลืมบอกไปนะครับเขาจะแถมตัวไขควงมาให้เราด้วยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่ตัว ล้อนะครับ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะแถมตัว ประแจสำหรับขันตัวล้อด้วยนะครับ อันนี้เราก็ขันให้แน่นทั้งสี่ด้านเลยครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะนำตัว คานด้านบนนะครับ มาใส่กับตัวแป้นใหญ่นะครับผม อันนี้ก็จะมีน็อตแถมมาให้อยู่สี่อันนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไปครบแล้วก็ขันให้แน่นครับผม นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็สวมเข้ากับตัว ขานะครับผม นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ให้แน่นเลยครับ จากนั้นเราก็จะมีสลักที่เขาแถมให้สองอันนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ หมุนหมุนหมุนเข้าไปให้สุดนะครับผมให้แน่นนะครับผม ก็อีกนิดนึงนะครับ พอดีผมต้องแก้นิดนึงนะครับ พอดีเพิ่งเห็นตรงนี้นะครับว่าเป็นตัว stopper นะครับ นี่ครับ ผมใส่ผิดนะครับ ก็พอดีเพิ่งเห็นนะครับว่า roller มี stopper ไม่ได้สังเกตเหมือนกันนะครับ ก็คือเราจะจะสลับตรงนี้ครับไปไว้ด้านนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายว่าถ้าเราดูจากตัวเต็มจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ stopper เนี่ยจะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับผมที่อยู่ด้านหน้าเรานะครับ ที่อยู่ติดกับตัวแผ่นตรงนี้นะครับผม อันนี้ที่เป็นด้านหน้าเนาะเดี๋ยวผมต้องแก้ไขก่อนนะครับผม อาจจะมีบางคนสอบถามนะครับว่าตัว stopper คืออะไรครับ stopper คือตัวล็อกล้อนั่นเองครับ แล้วก็ล็อกไว้สองฝั่งเลยล็อกการล็อกก็คือนี่ครับเรากดสวิตช์ลงไปนะครับเนี่ยกดให้มันสุดเลยนะครับมันก็จะล็อกล้อไว้นะครับทั้งสองข้างนะครับ แล้วโต๊ะก็จะขยับไม่ได้นะครับแบบนี้ครับก็จะล็อกไว้แล้วนะครับเผื่อมีคนสอบถามเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูครับเวลาวางแล้วจะเป็นลักษณะแบบไหนจะสวยไหมมาดูกันอีกทีนึงครับ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่ภรรยาผมสั่งมาไว้ทานข้าวนะครับอันนี้ก็ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาลองวางกันดูครับว่าจะเป็นแบบไหนว่าจะสวยไหมนะจะเข้ากับโซฟาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับผม ครับก็สำหรับวันนี้ท่านไหน อยากได้นะครับ ลองไปหาใน Shopee ดูนะครับ มีขายเยอะมากนะครับผม วันนี้ผม Mike Nitirat มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ